วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารหรือที่รู้จักกันในชื่อ วัดไตรมิตร เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงเขตสัมพันธวงศ์ใกล้สถานีรถไฟหัวลำโพงและย่านเยาวราช วัดนี้มีชื่อเสียงโด่งดังจากการประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำแท้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หลวงพ่อทองคำ พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือที่เรียกกันว่า หลวงพ่อทองคำ เป็นพระพุทธรูปทองคำแท้ทั้งองค์ มีน้ำหนักประมาณ ห้าจุดห้า ตัน และสูงประมาณ สาม เมตร พระพุทธรูปนี้มีอายุประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี และเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ในอดีตพระพุทธรูปองค์นี้ถูกปิดทับด้วยปูนและกระจกสีเพื่อป้องกันการถูกโจรกรรม จนกระทั่งปีพ.ศ. ศาลา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ขณะทำการย้ายพระพุทธรูปปูนที่หุ้มอยู่เกิดร้าวและหลุดออก เผยให้เห็นทองคำแท้ภายในเหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์และได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนั้น สถาปัตยกรรมและพิพิธภัณฑ์ พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรถูกประดิษฐานอยู่ในพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ซึ่งเป็นอาคารสีขาวประดับด้วยทองคำ ภายในอาคารมีทั้งหมด สี่ ชั้น โดยชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำ ส่วนชั้นล่างมีพิพิธภัณฑ์สองแห่งได้แก่พิพิธภัณฑ์ประวัติพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร และศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช การเดินทางและเวลาเปิดทำการ วัดไตรมิตรเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท และค่าเข้าชมพระพุทธรูปทองคำอยู่ที่ สี่สิบ บาท การเดินทางสะดวกที่สุดคือการใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีหัวลำโพงแล้วเดินต่อประมาณ สิบ นาที